สวัสดีนะครับขอรับคนกลับเข้าสู่เกม Digimon Story Cyber Sleuth Complete Edition นั่นเองอ๋อ โอเคจากครั้งที่แล้วนะครับเราน่าจะทำ เหมือนไปสืบค้นเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เป็นแบบว่าเด็กผู้หญิงที่ผมปิดหน้าแล้วก็เหมือนจะเป็นผีด้วยและตอนนี้นี่คุณเคียวโกะบอกว่าให้เราไปที่ Shibuya Scramble Crossing นะครับน่าจะเป็นที่เดิมเนาะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราลองไปดูในเรื่องหลักกันก่อนต่อกันเลยโอเค ก็ไม่เล่นดิจิมอนมาสักพักแล้วเนาะหลังจากที่ไปติด live stream เนาะของเกมกายใช่ GYEE อะกาย นั่นแหละมา นี่สามารถไปที่ชิบูย่าแล้วตอนนี้ นี่ชิบูย่า แบบนะอุ้ยตรงนู้นเธอคนนั้น โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ เอ้ยเหมือนรู้สึกว่าไอ้นี่ปะ quest มันรีซ้ำปะ เนี่ยผมว่าผมเคยคุยกับเธอคนนี้แล้วนะ หรือจะเป็นเพราะว่าตอนที่ผมไอ้นั่นเนาะตอนที่ผม ไปนั่นอะอะไรอะรีเครื่องอะไอเซตเครื่องใหม่อะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้ save ตอนนั้นให้หรอ อะไรอะ โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว quest นั่นเดี๋ยวผมไปทำนอกรอบเมลแล้วกันเดี๋ยววันนี้เรามาทำ side quest กันดีกว่าเนื่องจากว่า side quest ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเยอะมากๆเลยแหละแต่ผมไม่ได้ทำเลย <laughs> แต่ละ side quest ก็จะได้พวกเงินแล้วก็พวกของนะครับนี่เดี๋ยวพาไปเล่น side quest กันไม่เคยเล่น side quest เลยอะ โอเคไปที่คุรามิ Detective Agency โอเคตรงนี้ โอเครับ side quest ก่อน นี่นะครับเป็น side quest ทั้งหมดที่มันแปะอยู่บนกระดานนะครับนี่มี1 2 3 4 5 6 7 quest โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำ quest ที่ยากที่สุดเลยครับ3ดาว A Life Crisis กันโอเค เหมือนคนส่งจะเป็นฮากุลุมอนนะครับสถานที่ก็คือบรอดเวย์ชั้น1 detail คือคลิกชั้น นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเรารับ quest นี้ไปเลย ฮะบอร์ดเวย์ชั้น1บอร์ดเวย์ที่ไหนอะ น่าจะที่นี่แหละ ชั้น1เหรอ โอเค แป๊บนะขอดูนี่แป๊บนะ Digivolution โอเคเหมือนกับว่า เลเวลของดิจิมอนก็ไม่เพิ่มเนาะ <laughs> ตาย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 ขี้เกียจ <laughs> คือถ้าเป็นปกตินะครับถ้าทุกคนรู้แล้วเนี่ยคือตอนนี้ดิจิมอนผมมาอีโวไปเพียบแล้วทั้ง เดี๋ยวแป๊บนะมีผมจำได้ผมได้เลโอมอนร่างหนึ่งมาด้วยอะ โอเคเดี๋ยวเรามาอีโวตัวคูดามอนก่อนเลยแล้วกันเนาะ คูดามอนมันอีโวตัวไหนวะตัวนี้ปะ <laughs> ลืมอ่ะ ไม่ใช่อีนี่แน่ๆน่าจะตัวนี้ ดังปามอนใช่ไหม ขอให้ถูก คูดามอนเปลี่ยนร่างอีกรอบหนึ่งนี่ไงเล็บปามอน โอเคแล้วก็ปาตามอน เปลี่ยนร่าง นี่ ชุบ แองเจลมอนแน่ แล้วตัวไหนนะไอ้ที่ต้องแปลงร่างเป็นอ๋ออันนี้ ต้องเอาการูโรมอนไปลุยเพิ่มเหรอ โอเคได้แป๊บนะ อีคาคุมอนออกไปแล้วกัน <laughs> ผมต้องการการูโรมอนมากกว่ามันเป็นตัวเมนมากกว่า อุ้ยใครทักมา5อันเลยวะเนี่ย เค น่าจะไม่มีแล้วล่ะ เคที่เหลือเราจะต้องทำการอัพเลเวลของการูโรมอนนะครับเพราะว่าผมอยากจะได้ ร่างต่อไปของการูโรมอนมากจริงๆนี่ buff เลย buff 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 อ๋อ24 buff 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 เดี๋ยวต้องไปเก็บค่ายแคมนะครับค่ายแคมคือต้องไปเอาตัวดิจิมอนไปลุยใช่ เคบอร์ดเวชั้นหนึ่งบอร์ดเวชั้นหนึ่งบอร์ดเวชั้นหนึ่ง บอร์ดเวชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง อ๋อนี่ไงเจอละ Are you sure? Sure. นี่ไง นี่ไงฮากุโรมอนนะครับเฮ้ยนายคือว่านายใช่ไหมที่รับข้อเสนอของฉันรับคดีของฉันน่ะ โอ้ความเป็นจริงนะตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ดีเลยฉันรู้สึกเหมือนจะตายเลยนะตอนนี้ Oh my god <laughs> คือว่าตอนนี้ส่วนหนึ่งของร่างกายฉันน่ะมันหายไปนะสิช่วยหาฉันหน่อยได้ไหมมาอยู่สักที่หนึ่งในดันเจียนนี้นี่แหละได้โปรดนะเอามาให้ฉันด้วย โอ้โห dungeon อย่างกว้างเลยประตูวาร์ปเยอะไปไหน โอเคมาเดี๋ยวลองเข้าไปหากันดูนะครับ ประตูวาร์ปไปละโอเคนั่งของนั่งของนั่งของ โอเคปา โอเค SP Attack อะไรสักอย่าง เอ้ากลับมาที่เดิมอะไรเนี่ย อ๋อเหมือนเป็นเหมือนเขาวงกตเหมือนน่าจะเป็นเขาวงกตเนาะ โอเคไม่เป็นไรเดินเดินดู อันนี้ทางลงได้อันนี้ทางเดินตรงนั้นตันอ๋อไม่ใช่ตรงนั้นตันตรงนั้นไอ้นั่น ตรงนี้ไปได้ โอ้ดิจิมอน อันนี้เป็กมอนนะครับจำชื่อได้ อ๋ออันนี้ ลุยเลยการลูมอน เป็นธาตุลมเนาะ เขาไม่แฮมเมอร์ ปุ้ม66โอ้ยโดนเตะ มันเป็นท่าอันนี้ใช่ปะ โอ้ถ้างั้นออกมอนน่าจะเสียเปรียบ โฮลี่ไลท์ แง่ว อ๋อ critical 238อย่างแรงเลย โปเกมอนก็ พาเมลแบ็กลันนี่เพลงมาปีศาจบุ้ม อ๋อ โอเคมันโดนเบานะครับเพราะว่าเนื่องจากโอเกมอนเนี่ยค่อนข้างแพ้เผาเนาะ โอเคมันเพิ่มนี่มันเพิ่มการหลบ เอ้ยหลบเหรอหลบเหรอ นี่หมัดแมวตบมือ ลูกเตะ <laughs> หลบได้ ทุบ ปุ้งเรียบร้อย โอเคก็เป็นแค่นกกระจอกเทศฝูงหนึ่ง ในฝูงหนึ่งสองตัว ใช่ โอเคปะ เรียนต่อ ตรงนี้ นี่ไงเจอละใช่ปะนี่ไงสมอเกีย เอาจะเจอมันแล้วเข้าเอามาใส่มาในรูข้างหลังฉันได้เลย ปูบ โอ้ใช่ฉันมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วขอบคุณ โอเคภารกิจเสร็จสิ้นกลับบ้าน เอาจริงอ่ะดันเจี้ยนเมื่อกี้น่าเดินต่อนะเพราะว่ามันมีเป็กมอนอ่ะเป็กมอนเป็นดิจิมอนร่าง3นะครับจริงๆอย่างนั้นอ่ะ ถ้าเราจับเป็กมอนตัวนั้นได้ก็จะขึ้นโปเกมอนใหม่ง่ายอยู่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าภารกิจเสร็จแล้วอ่ะเราจะกลับไปไม่ได้ไง <laughs> แต่ปัญหา โอเคเดี๋ยวอีกสักภารกิจหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ไงบอร์ดเวทรูปเป็นไฟสถานที่คือ Chinese Restaurant บอร์ดเวทชั้น1เทรับ โอ้มาพอดีเลยนั่นเนี่ยพอดีว่าอ้วนเนี่ยจะเพิ่ง ส่งคำร้องไปที่ คือเลมี่นะตอนนี้ร้านอาหารจริงของอ้วน เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเหมือนแบบว่าแบบรู้สึกยังไงดีมันรู้สึกร้องๆอ่ะ โอ้อย่างนั้นเหรอครับเอามังแปลกๆเนาะเพราะว่า air conditioner นะนั่นแหละมันไม่เย็นมันไม่เย็นเลย <laughs> มังร้องอ่ะ สำเนียงไม่เหมือนคนจีนอ่ะเหมือนภาษาถิ่น <laughs> ภาษาถิ่นอื่นอ่ะ อ๋อก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไร ตอนนี้ก็เลยทำงานกลางไม่ไล่เลยเพราะว่ามันแบบว่ามันร้องอ่ะเข้าใจนะ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็มีเข้าเพราะว่ามันร้องเกินไป ลูกสาวอ้วตอนเนี่ยก็เลี้ยงอยู่ด้วยเขาก็ไม่ค่อยแบบว่ามาหาอ้วเท่าไหร่กับเพราะ เขาไปติดผู้นะ <laughs> โอ้อย่างนั้นเหรอครับเนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะเนี่ย โอเคถ้าอย่างไงก็ขอช่วยอ้วด้วยนะ ช่วยซ่อมไอตัวนั้นมันให้หน่อยนะอ้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรของมัน โอ้ถ้าลือทำได้ลีเลีย อ้วจะไปบอกอาเกียวกุให้ เอาล่ะคิดว่าทำได้ไหม โอ้แน่นอนครับ อ๋อเขาอาโคนิกจัมปิ้งอย่างนั้นโหมันคืออะไรอ่ะ อ๋อหมายถึงว่าหรือนี่จะกระโดดเข้าไปในไออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม นั่นแหละครับ <coughs> โอ้อย่างนั้นเหรอเนี่ย เอาจริงๆแล้วอ้วนเนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาที่ เค้กคาเฟ่ชั้น4เหมือนกันนะ เค้กคาเฟ่ชั้น4เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับอาเฮีย เคปารู้สึกว่าอาเฮียคนเมื่อกี้เขาจะต้องการให้เราเนี่ยไปช่วยซ่อมแอร์ให้เขานะครับ air conditioner นะครับนี่ไปที่ชั้น4เคคาเฟ่ เมโดแมนคืออะไรวะเมื่อกี้มันมีเขียนว่าเคคาเฟ่และเมโดแมนอะ เคตรงนี้หรือเปล่านี่ไง เคจำเข้าไปเลย นี่ นันเจียนใหม่ หรือเปล่าอะ รู้สึกเราต้องหานั่นใช่ปะ หาต้นตอที่ทำให้แอร์เนี่ยมันร้อนนะครับแบบว่าไม่เย็นเลย ไอเฮียก็เมื่อกี้เนี่ยรู้สึกแบบว่าไอ้นี่มากเพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่เข้า แถมว่าพนักงานก็ทำงานกันไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้น่าสงสาร และก็ปัญหาที่สำคัญยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือ ลูกสาวเฮียแกติดผู้นะครับ <laughs> ทำไมต้องใช้คำนี้ว่าคำว่าติดผู้ โอเคไป น่าจะตรงนี้มั้งเดา เนื่องจากตรงนี้มีจุด save แปลว่าตรงนี้จะต้องมีตัวอะไรแน่ๆเลย นั่นไงตกการ น่าจะเป็นบลูเมลามอนนะครับนี่ เฮ้ยแกมองอะไรน่ะยังมีหาเรื่องกันเนี่ย รู้ฉันว่าฉันเป็นใครฉันคือเมลามอนแต่ทุกคนเรียกฉันว่าเมลามอนมาร์คทูนะ เพราะดูฉันสิ ฉันเนี่ยแตกต่างใช่ไหมล่ะ โอเคมาลุย
無理しちゃダメだよ。
บลูเมลามอนนะครับ นี่เป็นเมลามอนน่าจะเป็นเมลามอนหายากเนาะ แป๊บนะ มันเป็นธาตุไวรัสใช่ปะและปัญหาคือตัวอื่นอาจจะแพ้กันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะ ขอเปลี่ยนตัวของเทลมอนเป็นเคบิมอนนะครับเนื่องจากเคบิมอนเนี่ยเป็นธาตุ ไม่ใช่ดิไม่ได้ถูกแล้วไม่ได้ผิดแล้วผิดเอากลับมาเหมือนเดิมถูกแล้วลืมไปธาตุไวรัสมันแพ้ธาตุ anti โอ้ คนที่ควรเอามาคนที่ควรเปลี่ยนคือออกกมอนกับเกรมอนนี่ แล้วนี้เราก็จะมีธาตุ anti ไวรัส3ตัวซึ่งจะทำ damage ใส่มัน2เท่า โอเครุย Holy Light แรง Attack Charge อย่างนั้นเนาะ ก็ได้ลุยเลย แกลนล็อก ปุ้ม197โอ้ยเบา จากการเทลมอน Lightning Power หมัดแมวเหมียว ปุ้ม150ถ้าเมื่อกี้มันจะ fix damage ที่150นะครับแต่ว่ามันจะ damage จะไม่เพิ่ม ถือว่ามันใช้ต้นเกมได้ดีมากเลยนะเพราะ damage 150นี่คือเยอะมากนะ โอเค ไปบอกกับคุณพนักงานดีกว่า โอ้ตายแล้วอันนี้ มันถูกซ่อมแล้วนะนี่ ดีจังเลย อะไรนะมี ดิจิมองเหรออยู่ในเครื่องแอร์อย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยแต่ว่าขอบคุณนะที่ไอ้ลือช่วยอัวเอาไว้ อะไรนะรู้สึกแถวๆนี้ไม่รู้สึกหนาวๆเลยเหรอ แล้วเพราะว่าไอ้เจ้าเครื่องนั้นน่ะมันทำงานได้ปกติแล้วอย่างไงล่ะ เอาล่ะรู้สึกว่าตอนนี้มันจะเริ่มหนาวๆแล้วอ่ะนะ แต่ก็กลับมาเป็นปกติแล้ว โอเค ขอบคุณหลายๆล่ะ อาโยยี่ใช่ไหมอาโยยี่เนาะโอเคเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวจะจ่ายให้นะ โอเคสำเร็จลุร่วงไปด้วยดี ใครดีจิไลมาเนี่ย พิสไทม์อะไรคือ อะไรที่รูปร่างอะไรที่เหมือนกับต้นไม้อย่างนั้นเหรอ มีซันฟลาวมอนเชอริมอนแล้วก็คุซานามอน ซันฟลาวมอนเป็นดอกไม้นะครับ คุซาฮามอนไม่รู้แต่เชอริมอนเป็นดิจิมอนประเภทพืชนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ด้วยเป็นคุณลุงต้นไม้ตัวใหญ่ๆนะครับผมจำได้ นี่ต่อไปเลยเชอริมอน ผมจำได้เพราะท่าไม้ตายของลุงแกก็คือการปล่อยลูกเชอรี่จากต้น <laughs> เข้ามาโจมตีและลูกเชอรี่อย่างแรงอ่ะ <laughs> โอเคปะ กลับไปเพื่อรับภารกิจไม่ใช่รับภารกิจรับของรางวัล โอเค มา รางวัลคือ500 เยน โอเคเดี๋ยว เราไปปิดคลิปกันโดยการไปส่องดิจิมอนก่อนเนาะก่อนที่จะจบคลิปกัน ที่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อดิจิมอนของเราเนี่ย evolution กันนะครับ นี่การูโรมอนตอนนี้ค่าแคมเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ต้องเลเวล28แล้วก็ต้องมีAttack 90 ใช่ ตอนนี้มี Attack เท่าไหร่การูโรมอน จริงๆนี่การูโรมอนมี Attack แค่75นะครับน้อยมาก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใส่พวกอันนี้ได้ปะพวกของอะไรเนี่ย มันมีพวกอันนี้ปะพวกอะไร Attack Boost อะไรประมาณอย่างนั้นอะ ขอดูที่ไอเทมก่อนนะพวก Attack Boost อะไรพวกนี้ไหม แบบเพิ่มอ๋อ Attack Boost มันใช้ในไอ้นี่ Friendship นี่เพิ่มค่าแคม นี่เพิ่ม Max HP Topaz Asset Meet ถ้าไม่แน่นะครับถ้าหากว่าเวล ถ้าเวลมันเพิ่มอ่ะยังไงอ่ะดิจิมอนอ่ะพลังโจมตีต้องเพิ่มอยู่แล้ว แค่ยังไงดีปัญหาคือ มันต้องเวลเท่าไหร่ปัญหาตรงนั้น โอเคเรารู้ว่า Attack Boost เนี่ยใช้ไปจะได้ผลหรือเปล่าด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเอาตัวของการูมอนเนี่ยไปใส่ในฟาร์มเนาะแล้วก็เอาไปใส่ของเพิ่ม Attack เข้าไป จับนะ เอาใส่เลยแล้วกัน เนื่องจากว่าอาหารที่เราให้ดิจิมอนเนี่ยมันจะมีการแบบว่า boost ในเรื่องของพลังโจมตีด้วย ส่วน ออกกมอนเนี่ยเดี๋ยวผมให้เลเวล30นะครับเป็นนี่ดิจิทามามอนนะเนื่องจากตัวเนี้ยมันมีร่างหนึ่งที่ผมอยากได้มาก ส่วนกาโตมอนเหลือแค่ถึงเลเวล30จะกลายเป็นคุณแม่ <laughs> ใช่ คุณแม่แองเจิลวูมอนนั่นเองอ๋อ เคียวบิมอนก็ต้องรอเวล30เหมือนกันนะครับนี่เป็นโยมอน ส่วนเกมอนก็รอเวล30เหมือนกันเป็นเมทัลเกรมอนเนาะ กาโกมอนก็รอเวลนะครับเวล28ริวดามอนแปลงร่างได้แล้ว แปลงเป็นร่างไหนวะ ร่างนี้ร่างนี้อันนี้ร่างนี้อ่ะ นี่ริวดามอนเปลี่ยนร่างเป็น กิงริวมอนนะครับนี่ กิงริวมอนเดี๋ยวรอเล็งร่างนี้ต่อนี่เป็นร่างมังกรนะเก่งนะเก่งร่างนี้เก่ง แองเจลมอนเวล7แองเจลมอนเดี๋ยวร่างนี้ใช่ร่างนี้ Holy Angelmon นะครับนะ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้แหละ เอ้ยน่าจะอันนี้พูดผิดอันนี้นี่ Holy Angelmon คืออันนี้ เก็กโกมอนยังแปลงไม่ได้เวล26แน่ เลปปามอนน่าจะร่างนี้ใช่ปะไม่รู้อะจำไม่ได้ สักร่างหนึ่งอะที่มันจะกลายเป็นเหมือนตัวคล้ายๆกับอะไรอะกิเลนอะกิเลนแบบว่ากิเลนอะแบบว่า คล้ายๆมานี่มังกรอะพูดยังไงดีกว่าเนาะมานี่มังกรน่าจะง่ายกว่า โซลามอนแปลงร่างได้แล้ว แปลงเป็นร่างไหนดีอะ ร่างนี้อันนี้ นี่แปลงร่างเป็นคล็อกมอนนะครับนี่ เดี๋ยวคล็อกมอนก็มีร่างแปลงต่อเนาะเป็น ร่างนี้อันนี้วิสมอนนะครับนี่เป็นคล้ายๆกับ จอมเวทนะจอมเวท ซีดรามอนเดี๋ยวรอร่างนี้เมกาซีดรามอนอิคาคุมอนรอเก็บค่าแคมนะครับแล้วแปลงเป็นร่างนี้ เกากามอนเกากามอน เกากามอนอ่ะผมจริงๆอ่ะผมอยากให้เป็นร่างนี้นะเพราะเนี้ยเป็นร่างตามในอนิเมะเป็นร่างนี้ แต่ร่างเนี้ยเป็นร่างเลโอมอนนะครับซึ่งผมยังไม่มีเลโอมอนไงอยากได้อ่ะ กาโกมอนก็รอเลเวลน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว move ตัวนี้มาด้วยบิโอมอนเกือบลืม move เอาไว้ในฟาร์มนะ เอากดผิด เรียบร้อย Digiconvert มีตัวอะไรไหม เคมี เปตามอน ซื้อโนมอน convert มาก่อนนะครับ เพื่อว่าสักตัวหนึ่งเนี่ยจะกลายเป็นเลโอมอนได้อยากได้เลโอมอนมากโกซึมอนนี่ ดิจิมอนหินเนาะ เดี๋ยวดูร่างโกซึมอนสิ เพราะยังไม่เคยดูไง อ๋อนี่อันนี้น่าจะเป็นโกซึมอนร่างขาวเนาะ อันนี้ไม่มั่นใจนี่โกซึมอนกับคล็อกมอน ตามอนแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคก็จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับ การพัฒนาร่างของเหล่าดิจิมอนของผม กดผิด เชอริมอนเป็นคำตอบถูกต้องเธอสุดยอดมากเลยแล้วดูสิริวดามอนถามแต่กิงเรียวมอนตอบ เพราะว่าน้องพัฒนาร่างแล้วยังไงล่ะ นี่นะครับที่ผมพูดถึงก็คือตรงส่วนนี้นะ นี่ พอเราไปที่ฟาร์มใช่ปะเราสามารถไปให้อาหารดิจิมอนได้ อาหารแต่ละอย่างจะมีบอกจะมีบวกไม่เหมือนกันนะครับอย่างนี้ นี่ไงมันจะมีของบวก power attack attack up ด้วย ก็ถ้าหากว่า attack ไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวของ กาลูมอนนะครับมาใส่ในฟาร์มเนาะแล้วก็เอาไอสับปะรดเนี่ยให้ กินสับปะรดแล้วทรงพลัง <laughs> แปลกเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับDigimon Story Cyber Sleuth ใน part นี้นะครับเนื่องจากว่ามัน reset คอมใหม่เนาะก็เลยภารกิจหลักมันก็เลยยังไม่ได้ทำอันนึงเนาะ โอเคแล้วก็วันนี้ผมรีบๆด้วยผมต้องรีบไปข้างนอกต่อก็เลยรีบมาทำรีบมา cast รีบมาทำอะไรให้จบๆไปเนาะโอเคเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบเลยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนโชคดีนะครับ